ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์
สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้บรรยากาศ ยามแลงนะครับ ที่โค้งซาวาซากินะครับ คาวาซากิสนอก <laughs> ที่อำเภอปลวกแดงนะครับ จังหวัดระยอง จั่งแม่นไกลจากบ้านข้อยเติบอยู่เดะพี่น้อง ตอนแรกเล่นอยู่ บขส. 2อันนั้นมันยังไกลอยู่ห่างกัน จากบ้านข้อยแค่กิโลกว่าๆหนึ่ง ว่าสิเข้าไปเอาเสื้อผ้าบ่ได้เข้าไปเลย <laughs> เสียใจ นี่นะครับ ทีมอ้อมสังกะสีก็ กำลัง อ้อมนะครับ เวทีก็เหลือติดฉาก อันนี้ตั้งฮ้านเรียบร้อยแล้วเดะนี่พี่น้องเหลือติดฉากส่ำนั้นก็ติดจอ ลำโพงก็ตั้งแล้วเรียบร้อย คืนนี้คนน่าสิหลายนะครับ เพราะว่า พื้นที่ไม่แฉะ และฝนไม่ตกนะครับ อยู่นี่มาเบิดมื้อยังบ่ทันตกเลยเดะนี่พี่น้อง นะครับ ย่างมาเบิ่งหลังฮ้าน ตอนนี้ก็กำลัง กางเต็นท์ศิลปินนะครับ รถถุงเอาถุงลงเรียบร้อยแล้วเหลือรถลังนะครับ เสร็จแล้วถ้าเพิ่นยก ลังลง อิหยัง
ไม่อยากว่ากวนซื่อ
มากวนซื่อๆมึงว่างปานนั้นเลยติ
แม่
โอ๊ย เนาะ
ถ้าเขาลงคนอยู่จะไปเสียคน
อ๋อถ้าเขาลงขนแล้วไปเสียบขน ลงจักเทื่อแหน่นะขนเอ๊ย <laughs> นี่นะครับ ก็ <coughs> นะครับก็พื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับ พี่ส้มทำอะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะทำอะไรก็รอที่นั่งนี่แหละค่ะ
<laughs> เหมือนกันพี่หน่วยกองไหม
ไม่มีที่สิงสถิตเหรอคะเนี่ย
เขาบ่ลงจักเทื่อเขาบ่ลงเราก็บ่ได้นั่ง <laughs> เอาอันนั้นมาปูนั่งก่อนก็ได้ไหมล่ะพี่ อันเนี่ยไอ้
เหรอ
ใช่ของหนู
ปวดฉี่ก็ห้องน้ำอยู่ไกลด้วยเนาะ
นู่นต้องข้ามไปร้านตามสั่งเลยอะพี่ <laughs>
มันเปียกนะเนี่ย
ใช่งานเมื่อคืนตอนเล่นเสร็จแล้วมันตก
โอ้ยไม่ดีกว่า มันเปียก
<laughs> แต่ฝั่งนี้มันไม่เปียกนะ
เหรอ มันจะนี่นะ เขาไม่แตกหรอก
<laughs>
โอ้
ไม่แตกหรอกแต่โป๊ะใช่ไหม นะครับพี่น้อง เขาก็เตรียมแขวนชุดแขวนอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อลดกลิ่นอับ ความอับชื้น เอาพี่มินโฮ จั่งใดได้ล็อกนางล่ะติ
อยู่นี่
อ๋อ ได้นั่งอยู่
เปล่ามันไม่สวย
เอาไม่สวย ต้องสวยก่อน
ใช่
โอ๊ย ว่าสิเข้าไปหาถามข่าวๆอยู่ <laughs> โอ้
ใส่ฟิลเตอร์เลยนะคะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวใส่ให้
ไม่รอดเลย สวัสดีค่ะ
อันนี้
อันนี้จากช่องอะไรคะ
จากช่องฟลุ๊คลำเพลิน Official
อุ้ยบอกค่ะ
แมน อันน้องหยกประภาดานะครับ
แมนค่ะ
ที่เคยถ่ายไปตอนนั้นว่า
กำลังกากสุด ถุงหัวโอ้ย
ฮะใส่
ถุงรั่วจริงๆด้วย
เอา
โอ้ยน้ำเขา
บ่ของฉันก็เป็น
เป็นบอ
มันรั่วซะเปียกซะแบบเมื่อคืนนี่แฉะเลยอ่ะ
อุ้ยเธอเบิง เปียกเบิร์ด
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกจริงยอมรับอยู่แต่ว่าเล่นเสร็จแล้วมันยังตก <laughs> กำลังจะเก็บของ
เนี่ย แต่ว่าจะเตยล่า
<laughs> หล่นลงมาเลยฝน
กำลังจะเตยล่าโอ้ยมาท่าน เดี๋ยวมันจะดูกำลัง
ที่นี่ล็อกนี่อยู่กันจักคนนี่
กันกระโตกคือเกาได้พี่มันก็เปียกเหมือนเดิม มันเปียกเหมือนเดิมนะเนี่ย
เปียกยังไงก็เปียก อีหลี
ตามพี่พี่น้อง
แต่ว่าบ่น่าตกดอกมื้อนี้ มันคือแจ่มใสอยู่
มันตกดอก
เว้าแบบนี้ทุกงานดอก
บอกว่ามันจะรอดแต่ก็บ่รอดเด้
เล่น เล่นแล้วแล้วตก
มันจะรอดแต่ก็ไม่รอด
<laughs> นะครับเดี๋ยวไปย่างเบิ่งฝั่งทางพุ่นนะครับพี่น้อง อีแหล่เอ้ยรวย แหล่เอ้ย โอ้ย นั่งกินข้าวอยู่ตัวเนี่ยมา เออ <laughs> เป็นได้หัวจะตื่นติ <laughs> บ่รับรู้ข่าวสารใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้อง ให้ปล่อยให้นางกินข้าวไปซะก่อนนะครับ เดี๋ยวจั่งไว้กลับมาอีกทีหนึ่ง ฝั่งทางนี้สิเป็น เต็นท์ของบอสนะครับ <coughs> เมื่อวานนี่กะไว้ว่าสิหายแล้วเดะพี่น้อง จั่งใดเล่นแล้วแล้วฝนเทลงมา แฉะเบิด จั่งว่า ไออีกคือเก่า บ่รอดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่เป็นตาตกนะครับ บรรยากาศมันยังร้อนเบิดมื้ออยู่ ลานข้างหลังก็ สิเป็นพื้นที่นะครับ ยาย ตากพวกสาดพวกแนวปูนั่งนะครับเมื่อคืน บางอันมันชื้น นี่ไงทีมลงลังเริ่มลงลังแล้ว ก็สิได้ย่างมาเอาลังนะครับ พู้นปอปลาพู้นของนางปาย เป็นเอกลักษณ์กว่าหมู่เลย อ๋อ นี่ไงรถบัสข้อยจอดอยู่พี้ ถือว่าไม่ไกล นะครับ เวลานั้นก็สิได้ย่างอ้อมมาเอาของได้สะดวกนะครับ จอดเรียงกันสายลายอยู่พี้ ดีแล้วมันมีพื้นที่ ทางพู้นก็จะเป็นห้องครัว บ่อนเฮ็ดครัวของเรานะครับ มีส้มตำบริการตลอดนะครับ เดี๋ยวกับข้าวแล้วแล้วจั่งมาถ่ายนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ กำลัง ปรุงกำลังต้มนะครับพี่น้อง มื้อนี้ยอมรับครับ บรรยากาศดีที่นอนหลาย อยู่สบาย มันบ่คือบ่อนอื่นเดะ บ่อนอื่นบ่ร้อนก็ฝนล่ะ แต่ว่าก็ต้องรอลุ้นนะครับ ตอนเลิกงานช่วงประมาณตี 1ตี 2พู้นล่ะ มันสินำมาอีกบ่ แต่ว่าระหว่างงานบ่น่าเป็นห่วงปานใดนะครับ เบิ่งจากลักษณะท้องฟ้านะครับพี่น้อง
คือเป็นแนวนั้น
เอาล่ะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากไว้เพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ